สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดสำคัญสำคัญจากบทสนทนากับบ็อบ พร็อกเตอร์นะครับ เรื่องการเข้าใจตัวเองและความสำเร็จ แหล่งข้อมูลของเราก็มาจากการพูดคุยเรื่องการพัฒนาตัวเองเลย เป้าหมายก็คือกลั่นเอาแก่นความคิดของพร็อกเตอร์ออกมา ว่าอะไรคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ของการเติบโต การไปถึงเป้าหมาย มันเริ่มจากจุดที่น่าสนใจมากที่เขาบอกว่า คนส่วนใหญ่รู้จักตัวเองแค่ชื่อกับร่างกายเท่านั้น น่าคิดนะครับ มาลองดูกันว่าเขาหมายความว่ายังไง
ค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่กระตุกความคิดดีนะคะ เพราะพร็อกเตอร์ชี้ว่ากุญแจสู่ความสำเร็จจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้อยู่ข้างนอกเลย แต่อยู่ข้างในตัวเรานี่แหละ
อ๋อ ครับ
ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะมองผิดที่ไปนะคะ
นั่นสิครับ เขาเล่าประสบการณ์ตัวเองด้วยใช่ไหมครับว่า ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจเรื่องเข้าใจตัวเองเลย แค่อยากได้เงิน
ใช่ค่ะ
แต่พอศึกษาไปเรื่อยๆ ถึงได้รู้ว่าการเข้าใจตัวเองนี่แหละคือคำตอบ
อืม จริงค่ะ ต่างจากคนส่วนใหญ่ที่มัวไปหาคำตอบจากปัจจัยภายนอกอยู่เรื่อยๆ
ครับผม
แล้วสิ่งที่พร็อกเตอร์เน้นมากๆ เลยก็คือ เราไม่ใช่แค่ร่างกายนะคะ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณ มีสติปัญญา แล้วก็อาศัยอยู่ในร่างกายนี้
ครับ
ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ขาดความตระหนักรู้ตรงนี้ไป เลยกลายเป็นว่าถูกสิ่งภายนอกควบคุมชีวิต เขาประเมินว่าอาจจะสูงถึง 95%เลยนะคะ ที่ใช้ชีวิตแบบแค่ตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
ตอบสนองเหรอครับ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นคนกำหนดชีวิตตัวเองจริง
โอ้โห 95%เลยเหรอครับ แล้วอะไรคือตัวขัดขวางหลักๆเหรอครับ ที่ทำให้คนส่วนใหญ่ติดอยู่กับที่แบบนั้น พร็อกเตอร์ระบุไว้ชัดเจนไหมคะ
ๆ เขาพูดถึง 2 อุปสรรคใหญ่ ๆ ค่ะ อย่างแรกคือการถูกวางเงื่อนไขจากภายใน มันเหมือนโปรแกรมความคิดความเชื่อที่เราได้รับมาตั้งแต่เด็ก ๆ นะคะ
อ๋อครับครับ
ค่ะ แล้วมันก็ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก คอยจำกัดเราโดยไม่รู้ตัวเลย
เหมือนมีซอฟต์แวร์เก่าๆ รันอยู่ในหัวเราตลอดเวลา
ประมาณนั้นเลยครับ ส่วนอุปสรรคที่ 2 ก็คือ สภาพแวดล้อมภายนอก การที่เราคล้อยตามคนรอบข้างได้ง่าย
อืม ค่ะ ซึ่งถ้าคนส่วนใหญ่อย่างที่บอก 95%ไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการจริง ๆ เนี่ย การทำตามๆกันไป มันก็ยากที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายที่ต่างออกไปได้นะคะ
ๆ ฟังดูแล้วการคิดเพื่อตัวเองนี่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ พร็อกเตอร์ถึงกับยกสถิติเรื่องความมั่นคงทางการเงินมาเทียบด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เขาไม่ได้บอกให้ต่อต้านสังคมนะคะ แต่ต้องการให้เราฉุกคิดว่าการเดินตามทางของคนส่วนใหญ่ มันอาจจะไม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่เราอยากได้จริง ๆ ก็ได้
ครับ เข้าใจเลย
ประเด็นคือต้องกล้าคิด กล้าเลือกเส้นทางของตัวเอง ซึ่งเขาเชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ
แล้วถ้าอยากจะเริ่มเปลี่ยนเริ่มคิดเพื่อตัวเองนี่ต้องทำยังไงบ้างครับ มีขั้นตอนแนะนำไหมครับ
ขั้นแรกสุดเลยนะคะ พร็อกเตอร์ย้ำว่าต้องนิยามความสำเร็จของตัวเองให้ชัดเจนก่อน เขาชอบคำนิยามของเอิร์ลไนทิงเกลที่ว่าความสำเร็จคือการตระหนักรู้ถึงอุดมคติอันมีค่าอย่างต่อเนื่อง
ครับ
จากนั้นต้องตัดสินใจให้แน่วแน่เลยว่าต้องการอะไรกันแน่จริง ๆ ต้องเฉพาะเจาะจงมากๆ ถึงขั้นเขียนใส่การ์ดพกติดตัวไว้เลยค่ะ
เขียนเป้าหมายใส่การ์ดเลยล่ะครับ แล้วยังไงต่อครับ
สำคัญคือให้โฟกัสความคิดไปที่วิธีที่จะได้สิ่งนั้นมา ไม่ใช่ไปจมอยู่กับเหตุผลว่าทำไมถึงทำไม่ได้
อืม
ถ้าไม่รู้จะเริ่มยังไง ก็ให้ไปหาคำแนะนำจากคนที่เขาทำสำเร็จแล้ว หรืออ่านหนังสือดีๆ อย่าง Think and Grow Rich หรือ The Power of Your Subconscious Mind อะไรพวกนี้ค่ะ
เข้าใจครับ นอกจากเรื่องเป้าหมายแล้ว มีเรื่องอื่นที่พร็อกเตอร์เน้นเป็นพิเศษอีกไหมครับ
มีค่ะ เรื่องทัศนคติหรือ attitude นี่สำคัญมาก เขาเรียกว่าทัศนคติแห่งชัยชนะ ซึ่งมันครอบคลุมทั้งความคิด ความรู้สึกแล้วก็การกระทำของเราเลย
ทัศนคติแห่งชัยชนะ
ค่ะ เขาเชื่อมโยงกับกฎแห่งขั้วตรงข้าม law of polarity ที่บอกว่าทุกอย่างมันมีด้านตรงข้ามเสมอ
ครับ เหมือนเหรียญสองด้าน
ใช่ค่ะ เราเลือกได้ว่าจะมองด้านบวกหรือลบ พร็อกเตอร์บอกว่าต้องฝึกใจให้มองหาแง่ดีในทุกสถานการณ์ให้เจอให้ได้
ทัศนคติเชิงบวกนี่เอง ที่น่าจะเชื่อมโยงกับอีกเรื่องสำคัญ คือเรื่องภาพลักษณ์ภายในตนเองหรือ self image ใช่ไหมครับ ที่มาจากดร. Maxwell Maltz
ใช่เลยค่ะ พร็อกเตอร์อธิบายว่า ภาพที่เรามีต่อตัวเองในใจนี่แหละ คือตัวควบคุมผลลัพธ์ในชีวิตเราเลย เหมือนเป็นเทอร์โมสแตทที่ตั้งค่าความสำเร็จของเราเอาไว้อะ
โห เหมือนตั้ง limit ให้ตัวเอง
ประมาณนั้นค่ะ หลายคนมีภาพลักษณ์ที่ไม่ดี เพราะไปยึดติดกับคำตัดสินในอดีต เช่น เกรดไม่ดี หรือผลสอบ IQ ไม่สูง
แล้วถ้าอยากจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ภายในนี้ล่ะครับ มีเทคนิคแนะนำไหม
มีค่ะ เขาแนะนำให้ 1. ผ่อนคลายร่างกายก่อน 2. จินตนาการภาพตัวเองในแบบที่อยากเป็น หรือชีวิตที่อยากมีให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ
3. เขียนภาพนั้นออกมา เป็นคำพูดในรูปปัจจุบันกาลนะคะ เหมือนมันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ เช่น ฉันมีความสุขมาก และรู้สึกขอบคุณเหลือเกินที่ตอนนี้ฉัน แล้วก็ว่าไป
อ๋อ เขียนเป็นคำยืนยัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ 4. อ่านคำยืนยันนี้ซ้ำๆทุกวัน
เหมือนเป็นการโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ด้วยภาพที่เราต้องการเลยนะครับ
ความรู้สึกนำไปสู่การกระทำ ถ้าเราควบคุมความคิดเริ่มต้นได้ ก็เท่ากับควบคุมผลลัพธ์ได้ ซึ่งรวมถึงการเลือกปฏิเสธข้อมูลลบๆ จากภายนอกที่มันไม่ส่งเสริมเป้าหมายเราด้วยค่ะ
สรุปแล้วนะครับ แกนหลักจากพร็อกเตอร์ก็คือ การรู้จักตัวเองจริง ๆ การตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน มีทัศนคติที่ถูกต้อง แล้วก็จงใจสร้างภาพลักษณ์ภายในที่ดีขึ้นมา สิ่งเหล่านี้แหละ คือกุญแจที่จะช่วยให้เราเอาชนะโปรแกรมเก่าๆ แล้วก็แรงกดดันรอบข้าง เพื่อสร้างชีวิตที่เราต้องการได้จริง
ค่ะ แล้วมันก็น่าสนใจนะคะ ที่พร็อกเตอร์เน้นเรื่องการจินตนาการถึงอนาคตที่อยากได้มากๆ แม้ว่าตอนแรกมันอาจจะฟังดูเหมือนฝันกลางวัน หรือเพ้อฝันไปบ้างก็ตาม
ครับ
ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดขึ้นมาเหมือนกันนะคะว่า หรือจริง ๆ แล้วการที่เรากล้ายอมรับ กล้าเชื่อในสิ่งที่ตอนแรกดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ หรือเพ้อฝันเนี่ย มันอาจจะเป็นการปลดล็อกศักยภาพที่ถูกจำกัดไว้โดยการคิดแบบตามความเป็นจริงที่เราคุ้นเคยกันอยู่หรือเปล่าคะ